วิดอนเจ้าไขคำแจ้งขาวขอให้ไขเหตุขอจาแจ้งว่ามาเบิ่งคนดู พอ
เอาละเรวตะลูกที่รักของพ่อ คือเดี๋ยวนี้ท่านเศรษฐีผู้เคยซื้อฟืนประจำอยู่กับพ่อ เพิ่นติดต่อว่าอยากได้เจ้าเอาไปไว้สะซอยแห้ง ส่วนกาแห้งเพิ่นสิเพิ่มขึ้นให้อย่างเต็มใจลูกของพ่อ เจ้าสิไปได้บ่โอดพ่อเว้าย่อๆมาให้พ่อฟังเบิ่งกันนะ เรวตะ
บัดนี้ ลำ เลี้ยงวันตาน้อยปล่อยผ้าเทียนตะแลงเก่าเกียรกันสันโอเอาถึงความจนเรามีคันสดตันตื่นอยู่วังค
ตายตายเก็บเลยอันนั้นเก็บเลย
น ลำ
เก็บเลยมานี่
สารที่นอนนินแก้ว
เก็บเลยเก็บเลย
บ่สุมพอยอันสูงค่าดอกพอเอ้ยแนวไก่ป่าเล่นเข้าบ้านบ่มีมือว่าสิฟัน นำอันมาแนวนำจันบ่สมโมกุญจะลงโสเตียวไพศาลลองลงก็คงแย่ลำเขาเป็นแพ้ปืนโปดำมักโกไฟสิมใหญ่ ผมก็เมืองสีมีไร ย่านคนว่าเยาะเย้ยยามนาดาประจาน นำบุญสมภารประลานหน่อยบ่หวังคอยได้สดบวงดอกพอเอ้ยสมแต่หอยจีบจีที่เขาทิมอยู่ฝั่งมูล ลำทนบ่มีสิไข่ค่าหายืมคนก็จนยากเขาเป็นเสือไพรบ้านหมอนสู่เจ้าไปเมืองลำแสงตะเกียงกับไฟฟ้ามันไกลกันคนละโลกโซ่ของเฮามาเข้าข้างเป็นแท่งล้วนถึงแต่ทน นำ เอาแค่นอนสารปือมัวหมุนมนเพียงหนึ่งวันใจอย่าหวังไปรอคอยว่าอยากนอนผูกนิ่มหมอนแก้วที่เต้าคำ นำเอาเป็นซุ้มกาดำนำอันแนวสินกาดำกาสิสมตั้งแต่มือบ่คือซุ้มนกกระเจ้า ทุกกะอยู่ปองกินปลาแดก กี่เรื่องกี่ย
เนี่ย
ถือผ้าศพมาเกลือ
โอ้ย เอาไปเก็บรถ
ลำอย่าไปคอยกินเนื้อปาดมันมันปืนน้องก้อยยำน้องก้อยกลืนประเด็กเครื่องเข้าโม
เอาไปเก็บ
ยังสิหูดอกรถหวาน นำเอาเป็นสวม จันทานไทยบ้านอยู่เกมด้านนิมดงสิไปหลวงสังฆกรรมความบอกพามจังในใน ลำเพิ่นเป็นไม้เอาเป็นฝ่ายตำเป็นพื้นไปลายบ่เป็นก้าวดอกพ้องไง ไม่อยู่แต่ส่วนไม่ ฝ่ายอยู่แต่ส่วนฝ่ายยังไม่เกี่ยวดอกเกี่ยวไม่ ไม่อยู่ตั้งแต่ไม่อย่าไปความสุมหินมันที่ขึ้นคือดินห่างกันกับตึงฟ้าลำแก่นกามีไว้ตัวหูมีฟัง ตามีเนื้อถึงเขาเสิงอย่าอยากเสิงเดี๋ยวที่ย้อนบ่ถือกลองลำ โลกขอขึ้นการควางเพิ่งพ่อแม่ทั้งสองผู้เคย เลี้ยงเพียนปลำตอละมาทารกรรมเพิ่นมาเป็นลูกจ้างพ่อบันสร้างเจ้าลาคุณ นำเอ็นชีวิตจนแสนจนตัวบ่มีเสื้อผ้าฟ้าเงินดีปริโย ผักอีตุพนกอกเหียเกียนใจเก่งอมน้อไม่สิไข่บางก็บัวเลย โลกบ่เคยไก่ข้างต้องปรับบวม ถนอมเลี้ยงดอกบ่เตือนก็กินพริกกินเกลืออยู่กับพ่อแม่เฒ่าอย่าเว้าไว้ไป ลำโลกเป็นเสื้อสาดให้ บ่ยอมไปเป็นเปล่าก็นอนหนาวไปตามวางเมื่อชีวิตอับปางขันขานพ่อแม่ตนเป็นทนในกบดี คนในเมืองสาวัตถีนี้พวกมันมีเงินล้านถูกเข้าสมจันทานไก่นบ้านคงกระดา ขอพระคุณ ขอมีดังที่หวังดีต่อลูก ครั้งนี้ เหลือว่าตาไปบ่ได้ มันนัดอัน นาม ทาง ละ มนุษย์ อา งมโน อ่างมโน นอม จังสละคุณพ่อเอ้ย
เออเอาไปบ่ไปก็ฟังพอเว้าสะกดเรวตะเอ้ยเออเกิดได้ไงมาก็ต้องตอบบุญแทนคุณพ่อกับแม่เออที่เลี้ยงเจ้ามาพา